นี่ไง
ที่มาของน้ำตกตรงรู
ถูกต้อง อันนี้ก็คือน้ำตกที่มันไหลลงมาในรูจ้ะ จริง ๆ แล้วที่เนี่ยคือ Unseen Thailand แล้วเขาตั้งชื่อว่าน้ำตกแสงจันทร์เพราะว่าวันที่พระจันทร์เต็มดวงเนี่ย
ค่ะ
แสงจันทร์เนี่ยจะส่องลงมาในรูนี้
ว้า
แล้วก็กระทบกับน้ำตกทำให้เกิดความสวยงามมาก
ว
เขาถึงตั้งชื่อว่าน้ำตกแสงจันทร์
โอ้ยเหรอคะ
น้ำตกแสงจันทร์หรือที่เรียกกันว่าน้ำตกลอดรูเนี่ยนะครับแหมต้องบอกนะครับว่าทั้งสวยงามแล้วก็น่าหลงไหลไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม
ไงน้ำตกแสงจันทร์
สวยค่ะ
สุดยอด ถือเป็น Unseen Thailand เลย
ใช่ค่ะ
ต่อไปอยากทำอะไร
อืมน้ำตกก็ไปมาแล้ว
ขี่ม้าไหม
เฮ้ยมีด้วยเหรอคะ
มีที่อุบลเนี่ย
ที่อุบลนะคะไม่ใช่ลำปาง
ที่นี่เขาก็ใช้ม้ามาก่อนเหมือนกัน
อ้าวเหรอคะ
ฉะนั้นเขาก็จะมีม้าพันธุ์ของอุบล ซึ่งตัวมันก็จะเล็กๆหน่อย
ใช่อ๋อ
เดี๋ยวเราไปกันแต่เดี๋ยวพี่ต้องโทรถามทางเขาก่อนเพราะว่าพี่เนี่ย
แล้วมันอยู่ตรงไหนอะคะ
ไม่รู้ทาง เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆบริเวณอำเภอสิรินธร ฮัลโหลครับ อยากสอบถามเส้นทางหน่อยครับ อะไรนะครับพี่ไม่ได้ยินเลยพี่ โอ้โห พี่เขาไม่ค่อยมีสัญญาณ ไม่ต้องกลัวเนี่ยมันมีระบบนำทางพาพาโก
ค่ะ
นี่ใช่จริงๆด้วย นี่มีเจ้าเครื่องนี้เครื่องเดียวเนี่ยนะทำให้การเดินทางของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลยเห็นไหม
ใช่จริงเหรอคะถูกที่หลงหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็นี่ไงชมรมอนุรักษ์ม้าพันธุ์พื้นบ้านถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่ชูชาติดีกว่าเขาเป็นผู้ดูแลที่นี่อยู่นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับแหมพี่ชูชาติ ชมรมอนุรักษ์ม้าพันธุ์พื้นบ้านนี่มีวัตถุประสงค์คืออะไรครับ
ช่วงหนึ่งมันหายไปฮะ
ครับ
ช่วงประมาณปี 2525 นะฮะผมเห็นไปเห็นที่เขาฆ่ามันอยู่ที่สนามวัวควายนะฮะ
ครับ
ก็เลยถึงได้มาตั้งเป็นชมรมแล้วก็อนุรักษ์มันขึ้นมา 20 กว่าปีแล้วฮะที่ทำมานี่
โอ้เยี่ยมมากเลยครับพี่เยี่ยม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 
ดีค่ะดีค่ะ
อย่างผมเป็นนักท่องเที่ยวมาอย่างเงี้ยครับ ผมอยากจะขี่ม้าเล่นอย่างเงี้ยครับ จะมีจัดเป็นโปรแกรมท่องเที่ยวยังไงให้กับนักท่องเที่ยวบ้างอะครับครับ
ถ้ามีเวลามากเราไปได้ไกลฮะแต่ถ้ามีเวลาน้อยเราก็จะเลือกที่ไหนสมควรที่จะไปฮะ
ครับ ก็คือติดต่อมาได้ที่ชมรมเราพาไปได้
ได้ฮะ
แต่วันนี้เราเอา soft ๆก่อน เพราะว่าน้องหนูจ๋าไม่เคยขี่ม้าเลย เดี๋ยวให้พี่เขาสอนก่อน ตัวไหนที่ขี่ง่ายฮะ
มันจะมีหลายตัวเดี๋ยวเราจะเลือกเอาตัวนี้ก็แล้วกัน
ครับ
การได้มาขี่ม้าที่ชมรมอนุรักษ์ม้าพันธุ์พื้นบ้านสิรินธรแห่งนี้นะครับเรียกได้ว่าทั้งสนุกและก็ทำให้เราเพลิดเพลินไปกับวิวสวยๆท่ามกลางธรรมชาติได้อย่างดีเลยล่ะครับจะว่าไปแล้วนะครับใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าที่จังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้จะมีสถานที่แจ๋วๆพร้อมกับม้าตัวน้อยๆแบบนี้ให้เราได้มาขี่มาเล่นกันด้วยบอกคำเดียวครับว่าเป็นประสบการณ์ที่ประทับใจมากๆครับ
มาเที่ยวก็ข่อยม่วนบ่
มั่วลายค่ะพี่ภูริหนูก็บ่เชื่อคือกันว่าคนอีสานแท้ๆอย่างหนูเนี่ยสิมาได้เบิ่งธรรมชาติที่สมบูรณ์อย่างนี้
ฮะ
อุบลราชธานีล่ะ อ้าวงง
งงอะเด
หนูบอกว่า ขนาดหนูเป็นคนอีสานแท้ๆเองเนี่ยหนูยังไม่เคยคิดเลยว่าอีสานเนี่ยจะมีธรรมชาติที่สมบูรณ์ขนาดนี้แม้แต่จังหวัดอุบลอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ จริงจ้ะ
ใช่ค่ะสวยมาก
พี่เองก็ทึ่งเหมือนกันว่ามันมหัศจรรย์มากๆเลยในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยยังไงพี่ก็ต้องขอบคุณหนูจ๋ามากๆนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญสร้างสีสันให้กับรายการ
ค่ะ ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
Viewfinder เทปที่สนุกมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ
ค่ะ
Big Camera ครับที่เอื้อเฟื้อนะครับให้กล้องเก๋ๆเรามาพกถ่ายตลอดทั้งรายการเลย
ใช่แล้วสวยมาก
แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับรถจักรยานยนต์ซูซูกิครับที่เอื้อเฟื้อรถสวยๆมาให้ผมขี่เที่ยวเล่นในเมืองอุบลครับเอาละครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วแต่ว่าวันนี้ลาไปก่อนแต่ว่าวันจันทร์ครับอย่าลืมกลับมาพบกับรายการ
ใช่ค่ะ
Viewfinder ได้ใหม่นะครับถ้าเผื่อใครที่เป็นแฟนของว่าน AF อย่าลืมติดตามครับว่านจะมาร่วมทำกิจกรรม Adventure กับเราสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อยากให้ทุกคนนะคะ ออกมาเที่ยวผ่อนคลายออกมาหาประสบการณ์ใหม่ๆออกมาหาธรรมชาติที่วันหนึ่งคุณอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้รีบมาตอนนี้ค่ะก่อนที่วันหนึ่งคุณจะไม่มีแรงพาตัวเองมาเที่ยวธรรมชาติแบบนี้ฉะนั้นมาเถอะค่ะยังไงรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะถึงวันหนึ่งเราจะไม่มีลมหายใจที่จะได้สูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้แล้วถ้ามาแล้วเนี่ยยังไงคุณก็โห ไม่รู้จะพูดคำไหนเรียกว่าคนไทยไม่เที่ยวไทยแล้วใครจะเที่ยวไทยล่ะคะ สุดยอดค่ะ
สนับสนุนโดย Welcome เป็นใครก็ใช้ AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
เฮ้ยไม่ต้องกลัว
ไม่ได้ค่ะสบายใครกลัว
<laughs>